วันนี้ค่ะมิ้นพาทุกคนมาดู Mercedes-Benz ตัวเล็กที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz จี แอล เอ คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันที่สองที่มา เพราะคันแรกที่มาเนี่ยไม่ทันจะได้แบบว่าอัดคลิปเลยนะคะ แล้วก็ขายไปแล้วคันนี้นะคะ มินก็พอจะมีเวลานะคะ มาอัดคลิปให้ทุกคนชมนะคะ ว่าเจ้า จี แอล เอ คันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาทุกคนไปชมรอบๆคันเลยนะคะ สภาพโดยรวมรอบๆคันคันนี้นะคะ จี แอล เอ สองร้อย Urban นะคะเนาะก็เป็นตัวที่ออกมาใหม่ๆอ่ะราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ เป็นคล้ายๆเป็นสปอร์ต compact เอส ยู วี นะคะ เป็นตัวเล็กนะคะของเจ้ารถเบนซ์เนาะก็คล้ายๆเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง crossover แต่ว่าค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเขียนติดว่ารุ่น จี แอล เอ สองร้อย นะคะเนาะ ด้านหลังนะคะเนาะ น่ารักดีอะเนาะตัวเนี้ยใช้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งอันนี้อยู่ที่คนขับอีกนะคะ ไม่ได้อยู่ที่รถอย่างเดียวอยู่ที่การขับขี่ของคนขับด้วยนะคะ โดยรวมก็ดูหรูหราสมฐานะนะคะ อย่างมิ้นจะเปิดให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้านิดนึงนะคะเนาะด้านหน้านะคะเนาะก็ เปิดนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าให้ดูนิดนึง คันนี้คือน็อตไม่ขยับเลยสักจุดนะคะะเดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ ด้านหน้านะคะ ลักษณะนะคะ ตราดาวตรงนี้จะเป็นดาวจมนะคะเนาะมีรูปช่อมะกอกนะคะ เวลาเปิดนะคะ ดึงแล้วคือดึงดันตรงนี้นะอ่าแล้วก็จะเปิดนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะตัวนี้ ด้วยความที่เขาเป็นตัวเล็กจนจะไม่มีโช้คนะคะ โดยรวมทั่วไปห้องเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตรงนี้น็อตไม่ขยับเลยสักจุดนะคะเนาะนี่นะไม่มีน็อตขยับนะคะ เห็นไหมในนี้ไม่มีน็อตขยับนะคะเนาะนี่ไม่มีเลยนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Direct Injection นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าที่ ห้าพันสามร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง ห้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ เห็นไหมโดยรวมทั่วไปน็อตไม่ขยับเลยค่ะ เดิมๆทุกจุดนะคะเนาะดูสิเห็นปะ เนี่ยเนาะน็อตขยับไม่ขยับดูตรงฝากระโปรงหน้านะคะ ตรงนี้เห็นไหมไม่มีรอยน็อตขยับเลยนะคะ คันนี้ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวนะคะ อัตราเร่งนะคะศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาอยู่ที่ แปดจุดแปด วินาทีนะคะ เราชมโดยรวมด้านหน้าหมดแล้วนะคะ กระจังหน้านะคะเนาะดูสปอร์ตสมฐานะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าด้านในของคันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ มาดูโดยรวมข้างในนะคะ เมื่อเปิดประตูออกมานะคะ ลักษณะเบาะค่ะเบาะตรงนี้นะคะ จะแบบเป็นกึ่งสปอร์ตนะคะ แล้วก็นะคะคอนโซลด้านหน้าค่ะคอนโซลด้านหน้าช่องแอร์ก็กลมกึ่งสปอร์ตหมดเลยนะคะ ข้างในเป็นสีเทาและอันนี้ก็คือไม่มี ตัวอะไรเขาเรียกว่าเหมือนแบบนาฬิกาของเบนซ์เนาะก็คือเป็นช่องแอร์สปอร์ตหมดเลยทั้งหมดเนี่ยให้อารมณ์ feel การขับขี่ที่แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะพวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะคนขับนะคะยังมีนี่ด้วยระบบความปลอดภัยนะคะเห็นไหมข้างล่างนะคะมีแอร์แบ็กที่หัวเข่าอยู่ด้านล่างนี้เห็นไหมมันจะมีแอร์แบ็กตรงนี้อ่าตรงนี้นะคะเห็นป่ะอ่ามีแอร์แบ็กที่หัวเข่าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นเล็กไม่ใช่สิรุ่นเล็กแต่ว่าเขาเรียกว่าให้ความปลอดภัยมาเต็มคันเลยนะคะขยับขึ้นมาดูด้านบนนะคะเห็นไหมที่เสา เอ ทางด้านนู้นก็จะมีเขียนว่า แอร์แบ็กนะคะเนาะเออแอร์แบ็กด้านหน้านี่คือจัดหนักจัดเต็มนะคะเนาะนี่อ่าค่ะนี่นะคะเป็นแอร์แบ็กนะคะนะคะแล้วเบาะค่ะเบาะผู้โดยสารนะคะสามารถเมมได้สามที่นั่งนะคะเห็นไหมอ่าตรงนั้นนะคะเมมได้สามที่นั่งนะคะเนาะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างนะคะอันนี้เป็นห้องโดยสารในส่วนของด้านหน้านะคะด้านหน้าก็ให้อารมณ์แบบสปอร์ตดีอ่ะส่วนตัวมินก็ค่อนข้างจะชอบนะคะเนาะนี่เดี๋ยวมาดูนี่นิดนึงคนขับนะคะที่คนขับนะคะก็สามารถเมมได้สามที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะเนาะดูดูตรงนี้หน่อยค่ะนี่นะคะคันนี้หลายๆคนนะคะสังเกตเห็นว่าเกียร์นะคะจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะเกียร์ตรงนี้นะคะเป็นเบนซ์เกียร์คอแล้วเรียบร้อยนะคะนี่เป็นด้ามของเกียร์นะคะเวลาที่เราจะใส่ปลั๊กนะคะให้เรากดตรงนี้เนาะนี่นะคะนี่นะแอร์นะคะเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะนี่หมุนเอานะคะเนาะตรงนี้เป็นระดับความแรงของลมค่ะอันนี้ก็จะเป็นโหมดนะคะอันนี้เป็นการขับขี่นะคะเราสามารถขับขี่เกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะคะได้ทั้งหมดสามระบบด้วยกันก็คือ S E แล้วก็ M นะคะเนาะนี่โดยรวมทั่วไปของหน้าปัดหน้าจอนะคะใช้ได้อยู่นะถึงตัวเล็กแต่ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าให้มันแน่นนะคะพวงมาลัยนะคะนอกจากเป็น multifunction แล้วเขายังให้ paddle shift มาด้วยค่ะนี่เนาะเอาสำหรับปรับเกียร์นะคะตรงนี้นะคะสามารถปรับได้เจ็ดเกียร์ด้วยกันนะคะเนาะแล้วก็ปัดน้ำฝนนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราค่ะซึ่งจะเป็นปัดน้ำฝนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะใช้วิธีหมุนตรงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าด้านหน้านะคะหมุนข้างนอกนี่นะคะเนาะตรงนี้แล้วก็ขยับลงมาจากด้ามปัดน้ำฝนเราจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะจะมีด้ามของ Limit Control นะคะแล้วก็ Cruise Control นะคะปรับตรงนี้ได้เลยนะคะเนาะแต่ว่าพวงมาลัยตัวนี้นะคะเวลาที่เราจะปรับพวงมาลัยนะคะเราต้องดึงตรงนี้เนาะนี่นะคะดันขึ้นดันลงนะคะดันขึ้นอุ้ยขอโทษค่ะนี่นะคะดันขึ้นดันลงตรงนี้นะคะพวงมาลัยอาจจะไม่ปรับไฟฟ้านะคะปุ๊บนี่นะคะเนาะนี่แล้วตรงนี้ที่เราเห็นนะคะก็เป็นไฟค่ะซึ่งสามารถปรับเป็นออโต้ได้อันนี้ก็คือง่ายๆเลยเป็นไฟปรับอัตโนมัตินะคะและทุกครั้งนะคะที่ลูกค้าจะปลดเบรกมือนะคะให้จับตรงนี้ ดันขึ้นนะคะเนาะเบรกมือนะคะในหน้าจอก็จะหายไปนะคะเนาะตรงนี้แต่ถ้าเรานะคะอยากจะใส่เบรกมือเรากดนะคะจะมีสัญลักษณ์เบรกมือขึ้นมาสีแดงแบบนี้นะคะนี่นี่คือเบรกมือนะคะเนาะ แล้วก็ในหน้าปัดหน้าจอนี้นะคะเวลาที่เราจะใส่เกียร์นะคะแนะนำให้ลูกค้านะคะเหยียบเบรกให้ลึกค่ะแล้วดันด้ามเกียร์ขึ้นนะคะ นี่จะเป็นเกียร์ถอยนะคะนี่ถ้าเมื่อเราใส่เกียร์ถอยค่ะหน้าจอก็จะมีกล้องนะคะที่แฮมให้เราเห็นเลยว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะคะเออใช้ได้อยู่นะนี่นะคะเนาะ นี่แบบนี้เลยนะคะไปดูในห้องโดยสารส่วนคนนั่งด้านหลังกันบ้างเผื่อว่าเราไม่ได้เดินทางคนเดียวนะคะเรามีเพื่อนร่วมทางด้วยพาคนอื่นไปด้วยข้างหลังนั่งยังไงได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนิดนึงนะคะ นี่ เบาะที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะเนาะตัวนี้นะคะก็ ไม่ได้แบบใหญ่มากนะสมมุติว่าเรามีลูกเล็กนะคะเนาะสามารถรัดได้สองที่ด้วยกันนะคะลูกสองก็พอนะรถแค่นี้นะคะเนาะนี่นะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะนี่ข้างบนค่ะเขามีแอร์แบ็กด้วยนะคะที่เสา ซี นะคะนี่เรียกว่าเสา ซี เนาะสำหรับคนนั่งด้านหลังนะคะเนาะเออใช้ได้ใช้ได้อยู่นะ นะคะเดี๋ยวมิ้นจะลองพับเบาะดูนิดนึงนะคะอ่าตรงกลางมีอะไรอ๋อตรงกลางมีช่องเปิดเอาของเอื้อมของด้านหลังได้มันเปิดได้จากด้านหลังนะคะเนาะเดี๋ยวเราลองไปเปิดด้านหลังดีกว่านะตรงนี้แล้วค่ะพับพับพับเบาะละพับเบาะก็กดตรงนี้ค่ะพับเบาะแบบหกสิบ สี่สิบนะคะอย่างนี้อืมนะคะนี่เห็นปะ ก็มีเอื้อมเอาของได้พับได้นะคะ หกสิบแล้วก็สี่สิบนะคะเนาะ แล้วก็ข้างหลังอาจจะมืดนิดนึงนะแต่ว่าตรงนี้เขามีแผ่นกั้นของของกระเด็นด้วยนะคะเนาะสำหรับคันนี้นะคะใครที่อยากเป็นเจ้าของนะคะนี่สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพค่ะผ่อนเริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะเนาะเป็นรถที่จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะเนาะตัวนี้นะคะผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวค่ะเติมน้ำมันเบนซินนะคะอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรค่ะอยากเป็นเจ้าของ add ไลน์หามิ้นก่อนได้ที่ เอส ไอ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม นะคะหรือโทรหามิ้นที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง หรือว่า ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ค่ะ